ไฮโซณัยอวดความหวานครบรอบรัก 3 ปีแต้วณฐพร เผลอแป๊บเดียวก็ศึกษาดูใจกันมานานกว่า 3 ปีเต็มแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักคู่หวานอย่างนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์และไฮโซหนุ่มณัยประไนพรประภา ที่ล่าสุดฝ่ายชายก็ได้โพสต์ภาพคู่ในวันครบรอบ 3 ปี เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พร้อมกับเขียนข้อความสั้นๆว่า Happy 13 May 2023 Thank you for the amazing 3 years to many more นะครับ ซึ่งก็แปลได้ว่าสุขสันต์วันครบรอบ 13 เดือน 5 ปี 2023 ขอบคุณสำหรับ 3 ปีที่น่าตื่นตาตื่นใจและอีกมากมายนะครับท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆ รวมถึงแฟนคลับ ที่ต่างเข้ามาแซวความหวานและแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันมากมายค่ะ อีกทั้งยังได้ส่งอีโมจิรูปหัวใจให้ทั้งคู่เต็ม IG เลย